เสียงขลุ่ยหวนกลับมา หากอไผ่ จงคิดให้เห็นความตามนี้หนอ ว่าไผ่ลำตัดไป จากไผ่กอ ทำขลุ่ยพอเป่าได้เป็นเสียงมา เสียงก็หวนกลับมา หากอไผ่ เป่าเท่าไหร่กลับกัน เท่านั้นหนา เหมือนไอน้ำ จากทะเล เป็นเมฆา กลายเป็นฝน หล่นซ่า สู่ทะเล เหมือนตัณหาพาคน ด้นพิภพ พอสิ้นฤทธิ์ ก็ตรลบ หนทางเห วิ่งมาสู่ แดนวิสุทธิ์ หยุดเกเร ไม่ทะเลถลายไป ที่ไหนเลย อันความวุ่นวิ่งมา หาความว่าง ไม่มีทางไปไหนสะอายเอ๋ย ในที่สุด ก็ต้องหยุดเหมือนอย่างเคย ความหยุดเฉย เป็นธรรมแท้ แน่จริงหนา ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัด พัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ โดยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า วันเสาร์ เสาร์นี้เป็นเสาร์แรก ของเดือนธันวาคม และก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ แล้วเสาร์นี้ก็พิเศษอีกตรงกับวันพระ วันพระแรกของเดือนเสาร์แรกของเดือน ธรรมะที่จะนำมา กล่าวกับท่านผู้ฟังในรายการวันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา จ้าเร่งปนีพี่ <laughs> วันก่อนก็เร่งว่าเรื่องนู้นสำคัญเรื่องนี้สำคัญ เรื่องจิตสำคัญเรื่องบุญสำคัญ เรื่อง อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานั้นสำคัญ แต่วันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง กลอนต้นรายการนี้ยกกลอนของท่านอาจารย์พุทธทาส ในความหมายของ เสียงขลุ่ย เสียงขลุ่ยกลับมาหากอไผ่ ขลุ่ยก็ทำมาจากไม้ไผ่ แต่สาระสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่เนื้อไม้ไผ่ สาระสำคัญที่ท่านอาจารย์พุทธทาสแต่งกลอนบทนี้ท่านหมายถึงว่า ธรรมชาติ กลับคืนสู่ธรรมชาติ เล็กขลุ่ยซึ่งทำมาจากไม้ไผ่ดังได้ก็ต้องอาศัยลม ตรงนี้เป็นกุญแจสำคัญนะ ให้เราไขความลับของธรรมชาติ ว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ ทรงอาศัยอะไรเป็นกุญแจสำคัญในการตรัสรู้ คำตอบก็คือ ลมนั่นเอง นะลม ช่วงนี้ก็ ฝนกำลังจะพ้น แต่ก็ยังไม่พ้น 100% ยังไปไปมามาอยู่ ตกหนักบ้างหยุดบ้าง ลมหนาวยังไม่มา ฝนก็ยังไม่ขาดช่วงขาดเม็ด นี่ ในกลอนที่ยกตอนต้นก็บอกว่า เหมือนไอน้ำจากทะเลน้ำจาก แผ่นพื้นโลกนี่ พอโดนแสงอาทิตย์ก็ร้อนระเหย กลายไปเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆมีลมกระทบก็เกิดเป็นฝนลงมาสู่ภาคพื้นดินอีก ส่วนลมก็เหมือนกัน ลมที่มาจากธรรมชาติ นำไปเป่าไม้ไผ่ที่เจาะเป็นรู โดยผู้ที่มีความรู้ทำให้เกิดเสียง พอเสียงดัง จะเพราะหรือไม่เพราะก็แล้วแต่แต่มีเสียงดังเกิดขึ้น สักพัก เสียงนั้นก็ดับหายไปกับธรรมชาติ นี่คือ แก่นธรรม พอพูดถึงลมนี่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับลมก็คือลมหายใจนั่นเอง แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสรู้ ด้วยลม คือวิธีการที่เรียกว่า อานาปานสติ ฉะนั้นวันนี้ก็จะ นำเสนอเรื่องราวของอานาปานสติ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นธรรมะที่ค่อนข้างจะยาก สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน นะ ก็ต้องตั้งใจและท่านผู้ฟังนะ บอกอยู่เสมอว่าช่วงของอาตมานี่จะ นำธรรมะ เป็นหลักของพระไตรปิฎก จะพยายามทำให้หายนะ ทำเรื่องอยากให้หายที่สุด ที่คิดว่าจะหายได้ แต่บางเรื่องนั้นไม่สามารถที่จะแปลงได้แล้ว ไม่สามารถที่จะทำให้หายได้แล้ว เราต้องคงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือ พระอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้ ถ่ายทอดธรรมะเอาไว้ เอาละก็จะเข้าสู่เนื้อหาสาระเลย เรื่องราวของอานาปานสตินี้ พระธรรมโฆษาจารย์หรือท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านก็ได้ สอนเรื่องนี้อย่างมาก ท่านสอนด้วยปฏิบัติด้วย พอเกิดผลก็จะ สามารถที่จะ อธิบาย ทั้งเรื่องของการ เดินถูกทางและเดินผิดทางเพราะว่าท่านลองเอง แล้วก็ศึกษา ท่านเป็นนักปราชญ์เป็นผู้สูตรค้นคว้ามากศึกษามาก จึงเป็นผู้ที่ จะเรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญ ส่วนท่านจะบรรลุถึงขั้นอรหันต์หรือไม่นั้น เราก็ ตอบไม่ได้ตัวท่านเองก็จะทราบว่าท่าน ก่อนที่ท่านจะดับขันธ์นี่ หมดกิเลสหมดทุกข์สิ้นเชิงหรือยัง รู้ได้เฉพาะตน เอาเป็นว่า ตอนนี้เราจะไม่พูดถึงว่า เราปฏิบัติอานาปานสติแล้วเราจะได้ขั้นไหนแต่เราจะมาฟัง ถึงวิธีการการปฏิบัติอานาปานสติ และก็ความเป็นมา ที่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องนี้นี่ ตามพุทธประวัตินั้นพระองค์ มีการอธิบายเอาไว้อย่างไร พระพุทธเจ้านั้นทรงสอนการเจริญอานาปานสติสองแบบ คืออย่างสั้น และแบบที่มีการ เตรียมความพร้อมเฉพาะหน้าที่ คือ มีวัตถุประกอบ เรียกว่าอารมณ์16เป็นหลัก ส่วนพระสารีบุตร พระธรรมเทศนาบดีผู้มีความรู้ใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด มีปัญญามาก พระสารีบุตรท่านก็ได้อธิบาย ไปอย่างแบบของท่าน ให้คนหรือว่าลูกศิษย์ เข้าใจได้ ง่ายยิ่งขึ้น หมายถึงว่า คนที่ไม่เข้าใจตอนพระพุทธเจ้าสอนพอมาฟังพระสารีบุตรก็อาจจะเข้าใจ เพราะมนุษย์นี่ มีการศึกษาหรือว่ามีการเรียนรู้ แต่ละคนนี่ จะเรียนรู้ได้ รับความรู้นี่ มันต้องขึ้นอยู่กับผู้สอนด้วย คือบารมีหรืออุปนิสัยอาจจะไม่เหมือนกัน บางคน พระพุทธเจ้าโปรดได้ แต่บางคนพระพุทธเจ้าโปรดไม่ได้ สาวกโปรดได้ บางคนสาวกโปรดไม่ได้ต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้น เนี่ย อันนี้มันไม่แน่นอน ในทางปฏิบัติก็เหมือนกัน อานาปานสติ พอมีคำสอนของพระสารีบุตร ก็จะทำให้คนบางคนหรือบางกลุ่มเข้าใจได้ง่าย แต่บางคนที่เป็น พุทธิจริต คือเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ จะดีมากเลยนะเพราะได้ความรู้โดยตรงจากพระพุทธเจ้า ประโยชน์ที่เกิดจากอานาปานสตินั้นก็คือสำคัญคือความสุขและความสงบ สุขสงบ เพราะอานาปานสตินี้เป็นเรื่องของการระลึก หรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และกำหนดรู้ทุกลมหายใจเข้าออก นะ ท่านผู้ฟัง จำคำนี้ให้ดีนะอานาปานสติก็คือการกำหนดรู้ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าเราจะทำอะไรอิริยาบถไหน ส่วนการปฏิบัติอย่างอื่น ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา วิธีการปฏิบัติอย่างอื่นเขาอาจจะต้องทำเฉพาะช่วงเวลา หรือว่าในช่วงที่มีความพร้อม เช่นอาศัยวัตถุ การเพ่งกสิณก็ต้องมีวงกสิณ การ เดินจงกรมก็ต้องอาศัยเท้าหรือว่าระยะในการเดิน หรือว่าการพิจารณาซากศพก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้ ส่วนอานาปานสตินี่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างที่ท่านได้ตรัสเอาไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรก็เหมือนกัน ท่านตรัสเอาไว้อย่างละเอียดมากว่าอานาปานสตินั้น เหมาะแก่การปฏิบัติอย่างยิ่ง เพราะสามารถประยุกต์เข้ากับ ธรรมะหรือสิ่งอื่นๆแล้วก็ปฏิบัติได้ ในสังคมอย่างกว้างขวาง การปฏิบัติอย่างอื่นอาจจะมีข้อจำกัด แต่การปฏิบัติอานาปานสตินั้นข้อจำกัดน้อยที่สุด ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าไม่ยากเลย นะ ท่านอาจารย์พุทธทาสนี่ท่านเริ่มศึกษาอย่างจริงจังก็เมื่อพ.ศ. 2475 2475 นี่ท่านผู้ฟังที่สูงวัยก็จะนึกถึงปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย ตอนนั้นท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็เข้าไปอยู่ในป่า ก็ศึกษาด้วย ปฏิบัติด้วย ทดลองทุกอย่าง จึงพบว่า หลักการที่พระพุทธเจ้าทรง สอนพระภิกษุสามเณร รวมไปถึงอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปนี่ ก็คือเป็นการ อบรมกายพร้อมกับอบรมจิตไม่ให้มีความหวั่นไหว ไม่ให้มีความกระสับกระส่าย เพราะโดยธรรมชาติของคนเรานั้นจิตใจมันหวั่นไหวง่าย กระสับกระส่ายง่าย อย่างตอนที่ท่านไปอยู่ในป่าเปลี่ยวเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้ง ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักหรือว่าอยู่ในที่มืด <laughs> ได้ยินเสียงสัตว์แปลกๆที่ไม่เคยได้ยินก็มีความกลัว จิตก็เลยมีความกระสับกระส่าย ยิ่งไปเจออย่างนั้นเนี่ยก็จะเห็นจิตชัดก็เหมือนกับห้องทดลองที่ดีที่สุดแต่หากว่าเรา ญาติโยมนี้อยู่ในบ้าน หรือว่าตอนนี้กำลังฟังวิทยุอยู่ในรถนี่ ถามว่า เราฝึกอานาปานสติไปด้วยนี่อารมณ์ที่กระทบนี่มันเหมือนกับอยู่ในป่าไหม มันก็ไม่เหมือนกัน มันก็แตกต่างกัน ก็เรียกว่า สมมุติว่าเราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เราอยู่บนท้องถนนเนี่ยพูดถึงยกตัวอย่างว่านั่งอยู่ในรถแล้วฟังธรรมะไปด้วยนี่ มันไม่เหมือนกับว่าอยู่ในที่เงียบๆจิตมันก็ ฟุ้งซ่านมากคิดมาก แต่เราอยู่ในรถยิ่งถ้าเป็นกลางวันด้วยนี่ เป็นเช้าตรู่หัวรุ่งอย่างนี้ด้วย มันก็มีไฟจากรถมันก็มองเห็นวัตถุสิ่งของต่างๆชัดแล้วก็ สัญญาหรือความจำ ที่เราจำได้ว่าเส้นทางนี้เราเคยเดินทางไปตรงนั้นมีเสาไฟฟ้าตรงนั้นมีบ้านคนที่รู้จักตรงนั้นมีร้านค้าอะไร มันอยู่ในความจำ แต่ถ้าไปอยู่ในป่านี่จินตนาการของเรามันนึกไม่ออกว่าอะไรอยู่ในความมืด เนี่ย จิตจึงมีความสำคัญว่า ทำให้ไม่กระสับกระส่ายหรือหวั่นไหว อย่างที่พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เรายังไม่ตรัสรู้ เป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสตินี้ กายของเราย่อมไม่ลำบาก ตาของเราก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็พ้นจากอาสวะ คือกิเลสที่ดองในสันดาน ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน และอย่างที่กล่าวนะ อาสวะ กิเลสที่ดองในสันดานโดยเฉพาะอุปาทานความถือมั่นความปรุงแต่ง ถ้าอยู่ด้วยอานาปานสติจนมีความเชี่ยวชาญ ความปรุงแต่งมันก็จะลดน้อยลงไป จนจิตตั้งมั่น ขณะที่พระภิกษุผู้บรรลุอรหันต์นี่ ย่อม ได้รับประโยชน์จากอานาปานสติเหมือนกัน อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดที่เป็นอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีสิ่งควรทำอันได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันวางแล้ว มีประโยชน์ส่วนตนอันได้บรรลุแล้ว สิ้นกิเลสเป็นเหตุมัดไว้ในภพแล้ว พ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ อานาปานสติสมาธิ อันภิกษุเหล่านั้น เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะ หมายความว่า ถึงแม้ว่า บรรลุแล้วหมดกิจที่จะต้องทำแล้วสิ้นกิเลสแล้วแต่ถ้ายังเจริญอานาปานสติอยู่ต่อไป นะก็เป็นสุขในปัจจุบัน ถ้าเปรียบเทียบในทางโลกทางวัตถุสมมุติว่าญาติโยม ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เรียกว่า รวยแล้ว อย่างเงินอย่างทองมีข้าวมีของมากแล้ว แต่ก็ยังต้องทำงาน แต่ว่าการทำงานครั้งนี้ก็จะเป็นการทำงานที่มีความสุขเพราะว่า เรามีทรัพย์สมบัติเพียงพอต่อการใช้สอยแล้ว การทำงานนั้นทำเพราะต้องทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ไม่อยากอยู่เฉยๆไม่อยากปล่อยให้ชีวิตมัน ล่วงเลยไปเปล่า หรือจะเห็นได้ว่า คนรวยคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วทำไมยังต้องไปอุทิศตนเพื่อสังคม หรือว่ายังไปทำงานอดิเรก นั่นก็เพราะไม่อยากปล่อยให้เวลามันสูญไปโดยเปล่าประโยชน์ ในทางจิตก็เหมือนกัน คนที่บรรลุแล้วเนี่ยเป็นพระอรหันต์ขีณาสพแล้วแต่ยังต้องเจริญอานาปานสติก็เพราะ ต้องการมีความสุขในปัจจุบัน หรือว่าสติสัมปชัญญะ แล้วพระพุทธเจ้านี่ยังได้สรุปคุณประโยชน์ของอานาปานสติ ไว้กับพระอานนท์ด้วยเหมือนกัน ว่าดูก่อนอานนท์ ทำอย่างหนึ่งคืออานาปานสติสมาธิ ซึ่งมีการกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐาน ทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่นี่ญาติโยมท่านผู้ฟังยังคงจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง สติปัฏฐานทั้งสี่ก็คือ กายานุปัสสนา การ กำหนดรู้ในกาย เวทนานุปัสสนา การกำหนดรู้เวทนาหรือความรู้สึก จิตตานุปัสสนา การกำหนดรู้จิต ว่ามีอาการอย่างไรบ้างจิตปรุงแต่งสุขปรุงแต่งสุขปรุงแต่งสุขปรุงแต่งทุกข์ โสมนัสหรือโทมนัส แล้วก็ธรรมานุปัสสนา มีความเห็นธรรมะโดยความเป็นจริง ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้น เป็นอย่างไร นี่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ถ้าบุคคลเจริญอานาปานสติแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าการตั้งสติ สี่อย่างก็จะสมบูรณ์ แล้วสติปัฏฐานสี่ที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ ให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ก็คือองค์ปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ โพชฌงค์ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาคือความรู้ วิมุตติ หรือความหลุดพ้นให้บริบูรณ์ นี่จะเรียกว่า ประโยชน์ของอานาปานสตินั้นมีมากมายเหลือเกินนะ ฉะนั้นเราต้องมา ระวัง ในการรู้อารมณ์ด้วยการระลึกบ่อยๆกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เราจะพบถึงความสงบ ความนุ่มนวล เอาจริงๆนะท่านผู้ฟัง ถ้าเราทำตอนแรกมันอาจจะรู้สึกว่า หยาบๆก่อน เหมือนเราหายใจเข้าหายใจออกแรงๆ เนี่ย เราก็รู้สึกได้ถึงความหยาบ ตอนนั้นเราอาจจะ มีอัตตาตัวตนชัด คือเรารู้ แต่เมื่อเรา ฝึก ลมหายใจให้มีความละเอียด ค่อยๆหายใจเข้า ช้าๆยาวๆลึกๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆเราก็จะเห็นถึงความละเอียด เมื่อลมละเอียดนี่กายมันก็ ละเอียดไปด้วยหมายถึงว่ากายเราก็สงบไปด้วย เพราะว่าสติมันอยู่ที่ลม อันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะ แล้วก็จะมีความสุขด้วยนะถ้าทำบ่อยๆนะทำได้ทุกเวลาอย่างที่กล่าวแล้ว แก้อารมณ์ของคนที่มีความฟุ้งซ่านด้วย คนที่มีความคิดมากมีความฟุ้งซ่าน ทำอย่างนี้บ่อยๆ ก็จะ ช่วย แก้อารมณ์ในส่วนนั้นได้ นะ แล้วยัง เกื้อกูลไปถึงการที่เราจะ ขัดเกลากิเลสในส่วนอื่น เช่นทำให้เราเป็นคนที่เรียบง่ายมากขึ้น จากที่เป็นคน ใจร้อนใจรีบใจเร็วใจด่วน ทำอะไรหวัดหวัดหยาบหยาบ นะ พอเจริญอานาปานสตินี่เราก็จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป อะไรที่ไม่ใช่ เรื่องราวจำเป็นของชีวิต เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีความสำคัญก็จะไม่เสียเวลา ภาระเราก็น้อย ธุระเราก็น้อย นี่ตอนนี้เปรียบเสมือนว่ามีปัญญาขึ้นมาแล้ว พอเป็นคนเรื่องน้อยไม่เป็นคนเรื่องมากนี่ ก็จะเป็นคนที่เลี้ยงง่าย จะเป็นคนที่เลี้ยงง่ายไม่เป็นคนที่โวยวาย หนักนิดเบาหน่อยเราก็พร้อมที่จะ ยอมรับความเป็นจริงแล้วให้อภัยได้ง่าย แสดงว่า เราเริ่มเป็นคนที่ละเอียดอ่อนขึ้นมาแล้ว และ ศีลที่เรามีก็จะรักษาได้ง่ายขึ้น นะ เอายกตัวอย่างง่ายๆเหมือน ตอนเนี้ย ยุงมากัด แรกมาเราว่ายุงมาก๊อบ ถ้าไม่ก่อนที่เราไม่มีการเจริญหรือไม่ปฏิบัติธรรม เราโมโหทันทีเลยตบเปลียก็เหลือเต็มมือ ศีลข้อที่หนึ่งก็ขาด ทะลุด่างพร้อยอะไรก็ตามนะเพราะได้ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เขาแล้วแม้มันจะเป็นยุง แต่พอเราเจริญอานาปานสติหรือมีสมาธิรู้เท่าทันสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ พอยุงมากัดปุ๊บเราก็รู้สึกเจ็บปุ๊บโอ้มีเวทนารู้ทันเวทนา จิตตอนแรกโกรธพอรู้ทันความโกรธมันความโกรธก็หายไป มือที่จะยกขึ้นไปตบหรือว่าจะไปฆ่ายุง มันก็จะมีเบรกมาห้าม เป็นคนใจเย็นขึ้น แทนที่จะตบก็อาจจะปัดหรือเป่าออกไป ศีลของเราก็บริสุทธิ์ เนี่ยยังเกื้อกูลไปถึงการรักษาศีลด้วย หรือเรื่องของอาหารการกินการบริโภค จากที่กินอาหารด้วยความอร่อยเมามัน เราก็จะรู้จักพอประมาณมากขึ้น ในขณะเดียวกันนี่ ความเกียจคร้านมันก็จะหายไปเพราะเรามองว่า เวลาที่อยู่ในโลกนี้มีอย่างจำกัด ถ้ามัวแต่เล่นมัวแต่นอนนี่เวลาก็จะหมดไปเรื่อยๆอย่างครั้นั้นเลย ต้องรีบเร่งทำความเพียรแล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ตรัสรู้จริง พระธรรมที่ปฏิบัติแล้วให้ผลดีจริง พระอริยสงฆ์ควรค่าแก่การเคารพบูชา ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นมีจริง เราก็เลยรีบเร่งทำความเพียร ตัดความกังวลตัดกิเลสออกไปได้เยอะ ทำจิตให้มีความสงบสงัด ในขณะเดียวกันจิตใจก็จะมีความร่าเริง เพราะเกิดจาก สมาธิ เนี่ย ความสงบนี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความวิเวกก็ได้นะ พอวิเวกเกิดวิราคะ กิเลสมันก็จางคลายไป นิโรธความสงบก็เข้ามาแทนที่ นี่เพราะว่า เราได้สละสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไป เนี่ยอย่างที่กล่าวในวันนี้ว่าการ ละกิเลสก็จะเป็นการเพิ่มกุศลในฝ่ายดี บางครั้งแม้เราไม่เพิ่มกุศลในฝ่ายดีนี่เรามีจิตอุเบกขา ญาณมันก็จะเกิดง่าย นะเพราะว่าจิตมันสงบนั่นเอง อันที่ยกตัวอย่างง่ายๆบ่อยๆก็คือ เราดูในน้ำนะถ้าน้ำขุ่น แรงมาเราถ้าน้ำข้น เราก็แลไรไม่เห็นที่อยู่ในน้ำ แต่เมื่อไรที่น้ำใสนี่ เราก็จะมองเห็น นี่บางสถานที่บางวัด บางสำนักงานที่ญาติโยมทำงานนี่ก็จะเลี้ยงปลาใช่ไหมมีอ่างปลามีบ่อปลามีตู้ปลา แต่น้ำใสนี่เราจะเรียกว่าน้ำใส เห็นตัวปลาเลย ปลาทองปลาหางนกยูงนี่จะเห็นความสวยงามเพราะน้ำมันใสจิตก็คล้ายๆกัน ถ้ามีการอบรม มีการปฏิบัติมันก็จะเกิดปัญญาญาณขึ้นมา ทำให้เรามองเห็นอะไรต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ ง่ายขึ้น นะ แล้วอานาปานสตินั้นจริงๆมันจะมีเป็นขั้นเป็นตอนนะ วันนี้เวลาน่าจะไม่พอถ้าจะพูดถึงทั้งหมด แต่วันนี้จะพูดโดยคร่าวๆก่อนว่า อานาปานสติ หลักๆก็คือกำหนดลมหายใจยาว หรือลมหายใจสั้น เมื่อทำจนความพอใจเกิดขึ้นเนี่ยจิตเราก็จะมีความปราโมทย์ ปราโมทย์คือความ ยินดีทางจิต แล้วจะเกิดญาณที่เรียกว่าอนุปัสสนา อนุปัสสนาหมายถึงการตามรู้ดูลมหายใจแล้วก็ดูกาย จัดว่าเป็นการ บำเพ็ญในส่วนเบื้องต้น แล้วก็จะเป็นไปตามลำดับคือมีความ รู้ทั่วอารมณ์ ภาษาบาลีนั้นเรียกว่าปชานโต อารมณ์ที่เนื่องด้วยอานาปานสติ เมื่อมีปชานโตรู้ทั่วแล้วเนี่ย ก็พิจารณาจิต ที่น้อมไปด้วยศรัทธา ศรัทธาตอนต้นคือศรัทธาในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก่อน เราก็เลยมีความเพียรประคองความเพียรมีความตั้งใจ เหมือนกับเรามีความหวัง ทำอะไรแล้วต้องมีความหวัง ถ้าไม่มีความหวังไม่รู้จะทำไปทำไม แต่เราก็ไม่ยึดมั่นในความหวังนั้นว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้อีก ไม่ใช่ว่า นั่งสมาธิวันนี้เราต้องได้ขั้นนั้นขั้นนี้ ไม่ต้องไปคิดว่าได้อะไร มันจะเป็นไปตามธรรมชาติของจิตเอง เพราะ สตินี้ มันจะเป็นเกื้อกูลเป็นส่วนเกื้อกูล ให้เกิดธรรมะในขั้นสูงขึ้นไป มีจิตตั้งมั่นรู้ชัดด้วยปัญญา แล้วเราจะรู้ว่า ควรปฏิบัติอย่างไร เขาเรียกว่าธรรมมันจะบอกธรรมเอง จิตมันจะรู้ของมันเอง เนี่ยท่านที่ ได้มรรคได้ผลได้ฌานได้คุณวิเศษเนี่ยเพราะว่าธรรมชาติ มันบอกเอง นะ ท่านไม่ได้อยากได้นะ เหมือนท่าน อาจารย์หรือว่าพระภิกษุองค์สำคัญที่ท่านบรรลุธรรมและได้คุณธรรมพิเศษขึ้นมาเนี่ยท่านไม่ได้อยากได้ แต่ว่ามันได้เพราะเกิดจากการปฏิบัติที่เป็นไปตามลำดับ นะ เนี่ยเรียกว่า ต้องทำด้วยความตั้งใจ เราจึงจะได้รับประโยชน์อย่างนี้ สำคัญก็คือการ ติดตามและเฝ้าดูลมหายใจ ทุกๆครั้ง ที่มีการ หายใจเข้า และหายใจออกโดยเฉพาะรู้ว่าตอนนี้เนี่ย จิตของเราปรุงแต่งไป ในส่วนของกิเลส หรือว่าจิตมันมีความเฉยๆโดยเฉพาะจิตที่เห็นชัดมากก็คือตัวราคะ เวลาปฏิบัติแล้วจะเห็นว่ามันหนัก มันกลางๆหรือมันเบา หรือในขณะนั้นมันไม่มี เนี่ย ดูจนรู้เท่าทันมัน เราก็จะเห็น ธาตุขันธ์อายตนะในส่วนอื่นด้วย ขันธ์ก็คืออะไร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อย่างที่ ท่านทั้งหลายเคยได้ยินมาขันธ์ห้า อายตนะคือความเชื่อมต่อ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็คู่กับ รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ธรรมอารมณ์ อันนี้มันเชื่อมต่อกัน แล้ว วงจรที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่เมื่อก่อนเราไม่ปฏิบัติเราจะไม่รู้ พอปฏิบัติอานาปานสติเราจะรู้จักคำหนึ่งที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนั่นแหละเคยอธิบายแล้วเมื่อต้นเดือนที่แล้ว ปฏิจจสมุปบาท ก็ เกี่ยวข้องกับระบบอานาปานสติ ในที่สุดเราก็เห็นความไม่เที่ยง ของสังขารของสิ่งต่างๆก็จะเกิดญาณภาษาบาลีท่านเรียกว่า อุทยพยญาณ อันนี้มีในนักธรรมชั้นเอกเหมือนกัน เนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามเห็นอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นการ เห็นอวิชชา ส่วนจะดับอวิชชาหรือดับกิเลสได้หรือไม่นั้นค่อยว่ากันอีกทีท่านผู้ฟัง ตอนนี้ ให้เราเห็นธรรมชาติของจิตแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆจนเกิด ภูมิรู้ภูมิธรรมหรือความดีในจิตมากยิ่งขึ้น เอาละวันนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการอีกแล้วขอ อนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจ ผลศีลผลทานผลของภาวนา ความดีทั้งหลายที่ท่านบำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงเป็นปฏิพร ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยเฉพาะ ความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา คิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอบารมีธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงอภิบาลประทานพร ให้ท่าน ได้สมมโนรสดังเจตนาปรารถนาทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้ง วันพรุ่งนี้ เจริญพร